สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงเขา เขามีอะไรอยากบอกคุณ เรามาดูสถานการณ์ตัวเขา คนที่คุณนึกถึงเขา ความคิดความรู้สึกเขาเป็นอย่างไร ในตอนนี้ แล้วเขามีอะไรอยากบอกคุณ เรามาดูตัวเขา ความรู้สึกเขา อย่ากลัวที่จะ โดดเดี่ยว บินเดี่ยว เขาไม่กลัว เพราะว่าเขาไม่กลัวที่จะมุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้า ความลำพัง ความโดดเดี่ยว ไม่มีใคร ติดตาม สัญชาตญาณ เขามุ่งมั่นไปตามสัญชาตญาณที่เขาต้องการที่คิดที่จะทำ ตั้งใจ ที่จะก้าวไปข้างหน้าตามความรู้สึกนึกคิดที่เขา ต้องการ เพราะว่าเขาเดินตามความคิดความฝัน สัญชาตญาณความมุ่งมั่นของเขา ต้องการความปรารถนา ความประสบผลสำเร็จ ทรัพย์สินเงินทอง ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ดูเขาจะมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่กลัว ไม่กลัวอุปสรรคปัญหา ลุกขึ้น ลุกขึ้นเหนือความทุกข์ยาก ไม่กลัวความลำบาก อันนี้เขาก็ลุกขึ้นเหนือความทุกข์ยากลำบาก ความยืดหยุ่น ยืดหยุ่น ไม่กลัว อุปสรรคปัญหา การเผชิญหน้า แล้วก็การเลือกต่อสู้ ต่อสู้อย่างชาญฉลาด มุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้า เขาจะต่อสู้อย่างชาญฉลาด ด้วยความทำความเข้าใจ ไม่กลัวอุปสรรคปัญหา ความรู้สึกนึกคิดของเขา ที่จะก้าวไปข้างหน้า สถานการณ์พลังงานตัวเขาเป็นอย่างไรอีกค่ะ คนที่คุณนึกถึงเขา ความซับซ้อน ความอึดอัดดูมีความซับซ้อนมากมายหลายอย่าง ความคิดความวิตกกังวล หุ่นเชิด ทำตามความคิดเขา ความต้องการ เหมือนเขาต้องการมีคนมา อยู่เคียงข้าง พูดคุย แนะนำ พันธนาการ ความรับผิดชอบ ความคิดความต้องการมากมาย พันธนาการ แต่เขาก็สู้ เพื่อจะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหารอบด้าน เขาไม่กลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว หักดิบ เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น เด็ดขาดว่าหักดิบ มันเขาต้องการความคิดที่เขาจะทำให้ได้ ที่ดังที่คิดที่ต้องการ กลั่นแกล้ง แต่ก็มีอุปสรรคปัญหา มากมายให้แก้ไขยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ทุกคนไม่เข้าใจหรือความวุ่นวายความปัญหาให้มาแก้ไข แต่เขาก็ไม่สู้ เขาก็จะสู้ เขาไม่ยอมแพ้ ให้ความรู้ เรียนรู้ ตอนนี้เขาศึกษาเรียนรู้ชีวิต ทั้งสุขทุกข์ดีร้าย เป็นความรู้ ให้ความรู้เขา ที่จะต่อสู้ต่อไป เป็นเหมือน ทั้งดีและร้าย เขาจะได้เรียนรู้ทั้งสุขและทุกข์ เป็นครู เป็นผู้สอน ชีวิตเขา ฝันร้าย ดูเขาคิด วิตกกังวล แล้วต้องการมีคนมาช่วยเหลือ เข้าใจเขา การแนะนำ ว่าจะไปอย่างไร ทำอย่างไรต่อไป รักตัวเอง เขาดูแลตัวเอง รักตัวเอง คู่กับไพ่ ดูพันธนาการด้วยอุปสรรคปัญหา แต่เขาก็สู้ แล้วเขาก็จะดูแลตัวเขาเอง และที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาเข้ามาหลายๆด้านต่อไป รักยืนยาว ต้องการรักที่ยืนยาวมั่นคง ความรักที่เข้าใจกัน เด็ดเดี่ยวมั่นคงหักดิบ มุ่งมั่นตั้งใจไม่เปลี่ยนแปลงด้วยความมั่นคง หัวใจเขามั่นคง รักยืนยาว ความรักที่เข้าใจกัน กับดัก ประทานพร ได้สำเร็จสมหวังดังที่เขาคิดเขาต้องการ เหมือนต้องการพรหรือขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สมปรารถนาที่เขาคิดเขาต้องการ แล้วมีปัญหาเข้ามา ตอนนี้ดูติดกับดัก กับความคู่กับภัยของการกลั่นแกล้ง หรือมีปัญหามากมายให้ต้องแก้ไขความไม่เข้าใจกัน ไม่ได้ดังที่คิดที่เขาต้องการ ยังเป็นอุปสรรคปัญหา แต่ก็เขาก็จะเรียนรู้ ให้ความรู้เป็นความรู้ศึกษา ยังมีความซับซ้อนที่ต้องแก้ไขในชีวิต แล้วเขาก็เข้าใจ เขารักตัวเอง ดูแลตัวเขาเอง ให้เข้มแข็ง แข็งแกร่ง ให้มีความสุขเพื่อมีคุณ แล้วก็เพื่อรักคุณ รักยืนยาว มั่นคงอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า คุณอยู่ในหัวใจเขา ความรู้สึกนึกคิด ความต้องการ คือคุณอยู่ข้างๆ เขามั่นใจ เด็ดเดี่ยว มั่นคง หักดิบ มั่นคง ในรัก ความรู้สึกเขา สถานการณ์ชีวิตเขา ตัวเขาตอนนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็มุ่งมั่น ดูเขาสู้มาก ไม่ว่าพันธนาการ อุปสรรคปัญหา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พร้อมสู้ แล้วก็ดูแลตัวเขาเอง รักตัวเขาเอง ความต้องการ ความสำเร็จสมหวัง ให้สมปรารถนา ที่เขาคิดเขาต้องการ แล้วเขาก็จะต่อสู้อย่างชาญฉลาด การเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาเลือกต่อสู้ ด้วยความชาญฉลาด อันนี้เหมือนเขาเนี่ยเป็นครูที่จะได้ความรู้เรียนรู้ทำความเข้าใจชีวิต ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสมหวัง แล้วเขามีอะไรอยากบอกคุณ ข้อความของเขา คุณสนใจเขาไหม คุณรักเขาบ้างไหม สนใจเขาไหม คิดถึงเขาไหม ฉันหมกมุ่น เขาหมกมุ่น อยู่กับคุณ คิดถึงคุณ หมกมุ่นอยู่กับตัวคุณ คิดถึงคุณมาก แล้วคุณคิดถึงเขาไหม เขาถามแต่ตัวเขาคิดถึงคุณ ใช่ เขาคิดถึงคุณมาก เขาบอกว่าใช่ คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ เขาต้องการหาทางออก คำแนะนำว่าจะทำอย่างไรกับชีวิต จะทำอย่างไรต่อไป จะทำอย่างไรจะประสบผลสำเร็จสมหวัง หาวิธีแก้ไข เขาก็จะเรียนรู้เหมือนค่ะ การเรียนรู้เป็นครู ฉันพร้อมจะประนีประนอม พร้อมที่จะเดินต่อไป พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะทำความเข้าใจชีวิต เข้าใจความรัก ตอนนี้ฉันไม่สามารถมองคุณได้เลย คิดถึงมาก ฉันไม่เคยจินตนาการถึงความ สมบูรณ์แบบมากนัก แต่เขาไม่เคยคิดจินตนาการ แต่เขาก็จินตนาการคิดถึงคุณ ฉันไม่ต้องการที่จะสูญเสียคุณ เขาไม่ต้องการสูญเสียคุณ คู่กับไพ่ใช่ เขาบอกว่าใช่ เขาหัวใจเขามีแต่คุณ ฉันหลงรักคุณเขาแล้วจริงๆ เขารักคุณจริงๆ ฉันหวังว่า จะรอ คุณจะรอเขา คุณจะรักเขา เขามีความหวัง ฉันต้องการเริ่มต้นชีวิต มีชีวิต เริ่มต้นชีวิตกับคุณ มีคุณอยู่ในชีวิตเขา ข้อความของเขา จากเขาถึงคุณ แล้วเขามีข้อความอะไรอีกอยากบอกคุณ เขาอยากบอกคุณว่า อารมณ์ครอบงำ อารมณ์ครอบงำเขา อารมณ์ความคิด ความคิดถึง ความรัก ฉันไม่สามารถแสดงออกได้ คุณเห็นอะไรในตัวเขา เขาว่าคุณเห็นอะไรในตัวฉัน คุณเห็นอะไรในตัวฉันไหม เห็นอะไรไหม แล้วเขาบอกว่า วิธีที่ฉันปฏิบัติต่อคุณนั้นผิด เขาว่าเขาทำผิดต่อคุณ ปฏิบัติต่อคุณผิด ความหลงไหล ที่ฉันรู้สึกล้นหลาม เขาไม่รู้วิธีจัดการกับมันอย่างไร ความหลงไหล หลงไหลคุณ คิดถึงคุณ มีคุณ แต่เขาไม่รู้จะทำอย่างไรกับความหลงไหล ความคิดถึงความรักนี้ อย่าปฏิบัติต่อฉันในแบบที่คุณทำ ฉันไม่สมควรได้รับ ว่าคุณดีกับเขา เขาไม่ควรได้รับ แต่เขาก็รักคุณคิดถึงคุณ แล้วเขาว่าเขาไม่ดี แล้วเขาก็ถามว่าทำไมฉันถึง รู้สึกว่าสิ่งนี้อาจเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้น ฉันหมกมุ่นอยู่กับคุณ หมกมุ่นถึงคุณคิดถึงคุณ ฉันจะดีขึ้น แล้วเขาจะเข้าใจตัวเขา เขาจะดีขึ้นด้วยหัวใจของเขา เขาจะปรับตัวเองดีขึ้น เหมือนเขาคำว่าจะดีขึ้น หากย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะจัดการกับ ความแตกต่างออกไป เขาจะดีกับคุณ อันนี้เขาบอกว่าคุณอย่าปฏิบัติต่อฉันแบบที่เคยทำ เพราะเขาไม่สมควรได้รับ แล้วเขาว่าเขาย้อนอดีตไปได้ เขาจะทำดี เขาคิดถึงอดีต แล้วก็วุ่นวายใจ ฉันติดอยู่ในนิมิต ที่เราอยู่ด้วยกัน คิดถึงคุณ